ก้อยไข่มดแดง ม่อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานพากินพาม่วนสิมากินตำเกาเหลาทะเล เหลารวมทะเล บักหุ่ง แล้วก็มียำไข่มดตะแดง กินกับข้าวกับข้าวเหนียว แล้วก็มีหอยนางรมเห็นอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ สาวอีสานขยับมานิดนึง แล้วก็แซลมอน อ่ะ คนแล้วก็เหลาขาดข้าวปุ้น มีผักหยังแหน่ว่าติผักหนอก มีผักกะแยงคือเก่า ยอดทานตะวันอ่อน แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีบักแรดีเห็นแล้วเนาะบัดนี้ คักบัดนี้คัก ก้อยไข่มดแดง อืมครับ น้ำหอมแดงในปากมัน คือส่งคือสิเป็นหวัด หอมแดงนี่แก้ แก้หวัดดีเดียว น้ำไปใส่เบิด อืม แซ่บ แซลมอน อืม ว่าตำบ่เผ็ดเด้อมื้อนี้ พริกแห้ง เผ็ดคือเก่า เหลา สดน้ำมือ อิหยังก็บ่มีแรงต่อตำบักหุ่ง ปู เบิ่งสิให้เบิ่งไข่มันเด้อ อืม มา เป็นยื้อๆเด้ มุมใหม่ บ่ทันได้เข้าที่ อืม ช่องสาวอีสานพากินพาม่วนต้องมีแซ่บดูดนิ้ว <laughs> เอ้า หอยนางรมบัดนี้ โอ้ย ลืม ลืมเอาหอมเจียวมานำ แต่บ่เป็นหยังดอก มีหมากกระถินอยู่นี่ ใส่เอา หลาย โอ้ ใส่ตอนบักหุ่งนำ อืม อืม เอาจักคำบ่พี่น้อง อ้าปากเด้อหมู่เจ้า พู้น อืม หวาน ตัดเลี่ยน อืม แซ่บ ร้อนหลาย สาวอีสานใส่เสื้อสายเดี่ยวแหน่เด้อ อย่าว่าเลยสั่นว่าซี้เถาะ ร้อนหลายเป็นตาตาย อืม บีบบักนาวใส่แซลมอน มันสด เนื้อหวานจั๊วย อืม อยากกินกับข้าวปุ้นเด้ว่ะอืม ขายลูกชิ้นแล้ว ว่าสินอนมื้อนี้พักผ่อน คิดจั่งใดบุ ห้าทุ่ม มะลึงตึงนัง อยากกิน นอนหลับฝันเห็นบักกอ โอ้ย พริกแห้งเว้ย ตาย ตอนนี้ห้าทุ่มเมืองไทย ผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็สิพอดี อืม ผักกะแยง กินกับตำบักหุ่ง โอ้ยบักพริกจั่งแม่นหลาย ว่าสิใส่ อันแค่น้อยพริกกะลา อืม แซ่บดูดนิ้ว ช่องสาวอีสานเด้ ถ้าบ่ถ้าบ่ดูดนิ้วบ่แม่นช่องสาวอีสาน อันหยังใส่วะ ผักกระถิน ผักกระเฉด นี่ สดแบบ ป๊าด จวด จวดพี่น้องจวด อืม เบิ่ง อยากให้มากินนำกันเด้เนาะ โตส่ำช้อนอีหลี อืม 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 เฮ็ดแบบนี้ นี่ ใส่บักหุ่ง โอ๊ย บักหุ่งก็เบิด อืม มาหิวแท้ยามนี้ อืม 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 คำใหญ่ๆ ตาสวดออก อืม แหลดดี อืม ขาวมันแบบ หัวไชเท้าดีดีแฮะ หิวอีหลี อืม ศูนย์ ศูนย์ให้ข้าวปุ้น ถ้ามีเนาะ เยอะเยอะเยอะโอ๊ย อืม บักหุ่งก็เบิดแล้ว อืม ปู อืม จักโบกก่อน โบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆใส่แซลมอน ตอนบักหุ่งใส่เนาะ นี่ ตอนบักหุ่ง ใส่หอย ใส่หอยจักตัวเนาะ ใส่หอย หอย มาละ เข้าปากได้บ่เนาะบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ หนึ่ง สอง สาม อืม อืม ตายแล้ว อืม อืม แซลมอนหวาน ใช้แซนที่ตรงหือ คนละข้าง มันเป็นเทรนด์ มืออาจจะแบบ เฟซบ่เต็ม ได้หม้องไลฟ์ใหม่ จัดฉาก อืม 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 ครับ เอ้า มื้อนี้สาวอีสานสิลาไปก่อน ไปกินน้ำ บ่ได้เอาน้ำมาคือเก่า คลิปมันสิยาวโพด ก็สิกินเนี่ย กินบ่ได้ปูไข่ อันนี้ตักกิน อืม มื้อนี้สาวอีสานไปก่อนนะค่ะ ฝากให้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานแหน่เด้อ กดติดตาม กดไลค์กด กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดเบิดบ่ได้เสียเงินดอกพี่น้อง กดไป อืม มื้อนี้สาวอีสานลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ